สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ วันนี้มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าครับในส่วนของรุ่นรถตัวนี้เลยแคปรุ่น lda นะครับในส่วนวันนี้นะครับไม่ได้แต่งแม็กซิ่งนะแต่เป็นสเปคเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของตัวแคปรุ่น lda สเปคเดิมจากโรงงานนะครับว่ามีอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับสวยๆแบบนี้นะมีอุปกรณ์อะไรบ้างรุ่น lda วันนี้บอกเลยนะครับโปรโมชั่นเร้าใจแน่นอนในส่วนของรุ่นแคป lda เดี๋ยวพามาชมทางด้านหน้าก่อนในส่วนของรุ่นตัว lda เผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นในส่วนของตัวรุ่น lda นะครับ lda ของเรานะครับมาพร้อมในส่วนของความโดดเด่นกระจังหน้าแบบโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนแน่นอนนะครับ เห็นโลโก้นี้รู้ได้เลยนะครับว่าเป็น All New Isuzu สองพันยี่สิบ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วยนะไฟ daylight ส่องสว่างยามค่ำคืน ทางด้านล่างนะครับสเปคเดิมจากโรงงานนะโรงงานจะมาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาคู่กันนะครับ ในส่วนของทางด้านล่างนะนี่เลย เห็นไหมครับ ความสวยงามของเขานะครับ เดี๋ยวพามาชมทางด้านข้างนะ ทางด้านข้างในส่วนของตัวรุ่น lda ตัวนี้จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนั่นก็คือในส่วนของตัวล้อแม็กล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับมาจากโรงงานนะครับขอบ สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยาง Bridgestone นี่แถม Bridgestone ด้วยนะ Bridgestone ยางดีเลยนะใครที่เล่นรถอยู่นะครับจะรู้เลยนะว่ายาง Bridgestone ดีมากนะครับในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมทางด้านนอกนะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวมาให้เห็นไหมครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตัวนี้มาจากโรงงานนะ ตัวนี้นะครับ Open Cab แล้วในส่วนของตัวรุ่น All New ของเรานะครับ ทุกรุ่นจะเป็นตัว Open Cab แล้วนะครับ แคปเปิดกันอย่างกว้างๆทางด้านภายในนะ เดี๋ยวพามาชมแคปกว้างมากนะครับ แล้วก็นั่งสะดวกสบายมาก เห็นไหมครับ แล้วก็เพดานทางด้านบนเนี่ยเพดานทางด้านบนจะสูงนะครับ คนนั่งหลังเนี่ยจะรู้สึกนะครับโล่งสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของคอนโซลทางด้านหน้าเห็นไหมครับคอนโซลทางด้านหน้า ทางด้านหน้าของเรานะ จะมีในส่วนของตัวออปชันเยอะเลยในรุ่น lda มานอกเริ่มจากพวงมาลัยนะพวงมาลัยแบบสามก้าน จะมี multifunction ที่พวงมาลัยสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ที่นี่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวสัญญาณบลูทูธแล้วก็ตัวเล่นเครื่องเล่นซีดีกับจอนะนี่ลดเสียงวางนะลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะ ในส่วนของตัวจอขนาดใหญ่เลยเห็นไหมครับ โอ้โห จอขนาดใหญ่ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ ในส่วนของตัวเชื่อมกับโทรศัพท์นะ อุปกรณ์ตัวกล่องเก็บของเยอะมากนะครับ แล้วก็ในตัวของถุงลมนิรภัยทางด้านคู่หน้ามีเพจสีเทาเห็นไหมครับ เพจสีเทา เพจสีเทาสวยงามกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพามาชมทางด้านท้ายนะครับ ทางด้านท้ายของเรานะครับ ในส่วนของตัวรุ่น lda นะ จะเป็นไฟท้ายแบบโคมดำโคมดำรุ่น lda นะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี จะเป็น แอล อี ดี นะครับ สวยงามยามค่ำคืนนะ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้เนี่ยจะรู้เลยว่าสเปคของเขาเทพมากนะ มาพร้อมกับกล้องส่องหลังเห็นไหมครับ กล้องส่องหลัง แล้วก็กันชนท้าย มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะ เห็นไหมครับ สเปคนี้สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับในส่วนของตัวรุ่น lda นะครับสเปคเดิมจากโรงงานแบบนี้นะ ใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของรถรุ่นแค็ป lda รุ่นนี้ได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากได้โปรแม็กซิ่งนะครับโปรแม็กซิ่งเราจัดให้ได้นะครับ จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับรุ่น lda พร้อมจัดส่งให้แบบนี้เลยนะ ของแถมครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟิล์มกรองแสงบานหน้าเต็ม ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียน นะครับในส่วนของกระบะไลเนอร์มีให้นะครับกรอบป้ายผ้ายางน้ำมัน หนึ่งพัน บาทรับไปเลยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ สุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์แน่นอนนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับผมนะครับสุพจน์คนน่ารักวันนี้นะครับฝากไว้ด้วย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ นะครับแล้วพบกันในส่วนของตัวรีวิวรถรุ่นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวมีในส่วนของตัวแต่งซิ่งต่างๆและต่างเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ